Come on ครับก็ขอเอ้าก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่กับผม PetchShowOff และนี่ก็คือคลิป อาร์คคือไหน ไม่มีอะไรหรอกคลิปนี้เราจะมาเอ่ออัดคลิปตีบอสขำๆในโหมด Crimson เอ้ยโหมด Integrated Strategy อ่าแต่ว่านี้เป็นธีมของ Phantom and Crimson Solitaire Solitaire เออนั่นแหละ ชั้นที่หกเออรู้สึกว่าตั้งแต่ patch หมาเอ้ย patch แมวเข้ามาเนี่ยก็ดูเหมือนมันจะมีการเปลี่ยนชื่อนะ เออมันจะเป็น คือมันจะไม่ใช่ Twisted Every Way อะไรอย่างเงี้ยส่วนเอ่อของ Phantom มันจะเป็นอะไรนะ Crying Over Spilt Milk ใช่ไหมมันก็เปลี่ยนใหม่อีก อันนี้ไปได้ ไปได้ไอ้ไอ้นี่ช่วงท้ายพอดีเลย เนี่ย Golden Chalice เอ่อ Golden Chalice เนี่ยจะปลดล็อกจากฝากเงินเกินสามร้อยยี่สิบห้านะครับ ทุกๆห้าเขียวที่มีเพื่อนทุกตัวเพื่อนทุกคนในทีม ทุกตัวในทีมตีเร็วขึ้นเจ็ดหน่วยอ่ะแล้วก็มีเท่าไหร่วะยี่สิบห้าใช่ไหมก็เจ็ดคูณเก้าอ่ะนั่นแหละเจ็ดเก้าหกสิบสามหน่วยโคตรเยอะผมมีรองเท้าขาวด้วยทำให้ตัวยืนบนสามารถยืนข้างล่างได้ Vanguard เหรอโอ้ what ทีมก็โอเคอยู่อะมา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 ได้บวกไหมได้บวกอ่ะผมเลือกหมอมาสองตัว
喜んで。
เอ่อนี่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 เอ่อตัวค้ำตัวค้ำเอ่อตัวค้ำมันไม่ค่อยมีตัวที่มันวางอ่ามีมี summon ของหลิงโอเคมีมี summon ของหลิงอยู่โอเคโอเคหลิงของอ้วเองแหละเออ skill เต็มแล้วนี่ไงเล่าบวกตีเร็วขึ้นก็ไม่อยากจ่ายแพงอ่ะอ่ะสำหรับเออด่านนี้ด่านนี้นะครับด่านนี้จะเป็นบอสที่เราเจอในชั้นที่หกเออลืมบอกไปเลยชั้นที่หกเนี่ยจะมีบอสอยู่ตัวเดียวณตอนนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวเอ่อมันจะมีบอสอีกตัวหนึ่งแต่จะปลดล็อกมาหลังชุด phantom เลยมั้งอ่าจากเอ่อมีคนบอกมานะเออก็การจะปลดล็อกบอสตัวนี้เนี่ยคุณจำเป็นต้องรับไอเทมสามสิ่งก็คือหนึ่ง Mantle of Wrongly Condemned ผ้าคลุม ผ้าคลุมของผู้ของผู้ถูกตัดสินอะไรสักอย่าง ผู้ถูกลงโทษ เอ่อ ไอเวนต์เนี่ยจะเจอในด่านแรกๆเลย ถ้าสามชั้นแรกไม่เจอ ไม่เจอ ไม่เจอแจกผ้าคลุมเนี่ยก็เริ่มใหม่ได้เลย ซึ่งไอ้ผ้าคลุมเนี่ยแม่งมีแต่ผลเสียก็คือทำให้ทุกตัวเนี่ย จ่ายคอร์ส ดี พี เพิ่มขึ้นอีกสอง เอ่อ เนี่ย อย่าง ตัวอย่างมัดล็อก มัดล็อกสามหกก็จะกลายเป็นสามแปดเงี้ยแม่งเยอะชิบหาย ทำให้ช่วงต้นเกมจะลำบากขึ้นไปอีก ทีนี้ ถ้าเราเล่นจบด่านสาม เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อนึกว่าอันเดียวกันเอ่อ ถ้าเราเล่นจบบอสชั้นที่สามเนี่ย จะมีไอเทมมาให้เลือกสามชิ้น คือปกติจะมีสองก็จะเป็นสามก็จะเป็น stand in actor นักแสดงตัวแทน ก็จะทำให้ ทุกตัวในทีมเนี่ยมีค่า Attack Def และ Max เอช พี เพิ่มขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เริ่มดูดีขึ้น The playwright never approved of his inauguration of this show เนี่ยเนี่ย playwright เนี่ยจำชื่อนี้ไว้ โอเค แล้วก็ อันนี้แหละความ ความยากก็นั่นแหละ อยู่ที่ไอเทมชิ้นที่สามอีกแล้ว คือหมีเนี่ย อาจจะต้องหาซองดำใช่ไหม อ่ะซองดำ จดหมายดำ แต่ว่าไม่มีจดหมายดำมันก็ผ่านได้ แต่สำหรับตัวนี้คือถ้าไม่มีจดหมายดำก็เข้าชั้นหกไม่ได้นั่นเอง ไอ้ระหว่างรู้สึกจะชั้นสี่หรือชั้นห้าเนี่ยแหละ แต่ชั้นสี่ขึ้นไปอ่ะ ก็ควรตามหามัน ชั้นสี่ขึ้นไปก็ให้ลุยอีเวนต์เยอะๆ แล้วก็จะเจออีเวนต์แง้มประตูอะไรสักอย่าง แล้วแล้วก็กดเราจะได้ abrupt realization อ่าทุกตัวก็จะลบสาม ดี พี cost และได้ ค่า attack defense และ max เอช พี เพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ และการผจญภัยจะมุ่งไปสู่ฉากจบที่แตกต่าง ก็จะเป็น คอร์สทุกตัวก็จะเปรียบเสมือนลบหนึ่งและได้ stat บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวด้วยไอ้บวกแปดดิเพราะนี่เป็นสาม พอเราได้อันนี้ปุ๊บก็อย่าลืมว่าต้องผ่านบอสด้วยนะ บอสชั้นห้า <laughs> แพ้ที่บอสชั้นห้าก็ไม่ได้ไปไง เอ่อพอมาที่ชั้นหกก็จะมีร้านค้า safe house แล้วก็ด่านสู้หนึ่งครั้ง ที่แบบล็อกผลไว้แล้ว ไอ้ด่านสู้เนี่ยจะมี ระหว่าง Ursus Design กับ Sarkaz Design ความยากก็จะแตกต่างกันออกไป แต่ถ้าเราเตรียมทีมมาดีก็ easy easy baby ครับผม แต่ก็ ก็เขาเรียกว่าไงวะ อย่าประมาทอะเออ อ่าก็มาเจอบอสนะครับ ซึ่งเอ่อ อ่ะก็จะเจอกีกี้ทั้งหลาย เจอ The Mask Singer เจออีลุง ตบ stun เจอ Golem สี่ แล้วก็ Mouthpiece อ่า Troupe Mouthpiece Troupe Mouthpiece เนี่ยเราทำ damage โดยตรงใส่มันไม่ได้ แต่ว่า เอ่อแต่ว่ามันจะ พูดไงดีวะ มันจะมีตุ๊กตาหมีอ่ะโผล่ขึ้นมาตามฉาก เห็นไอ้ไอ้ก้อนขาวๆนูนๆไหมอ่ะตุ๊กตาหมีมันจะโผล่มาตรงนี้เนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ เฉพาะ เอ่อก้อนขาวนูนๆข้างในนะ เฉพาะส่วนในส่วนนอกไม่มี ไอ้ส่วนนอกขอบเนี่ยจะไม่มี แต่ส่วนในอย่างเงี้ยจะมี ถ้าเราโจมตี เอ่อถ้าเราปราบตุ๊กตาหมีตรงนั้นได้อะเอ่อพลังชีวิตมันจะลด ลดลงจนหมด แต่ก็บอกเลยว่ามีเฟสสองนะจ๊ะ H S S T ออกเสียงยากเว้ย อ่าอยู่ไหนวะ อ่านี่ไง permanently invulnerable เป็นอมตะอย่างถาวร ควบคุม ควบคุม ผู้ช่วย ผู้ช่วยของ host ในการต่อสู้ ผู้ช่วยเนี่ย หรือไอ้พวกตุ๊กตาหมีเนี่ย จะลดพลังโจมตีของเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆ และทำความเสียหาย ความเสียหายจริง ความเสียหาย True Damage ใส่เรื่อยๆด้วย อ่า แล้วก็จะ loss เอช พี ก็คือเสียเลือดถ้า host ถ้าผู้ช่วยผู้ช่วยหมีเนี่ยโดนปราบ อ่าก็นั่นแหละฮะ ซึ่ง ผมก็แนะนำว่าควรมี ตัวค้ำอ่ะ ควรมีไม่กี่ตัวหรอก ตัวค้ำอ่ะพี่ทอนมัดล็อกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวที่ควรมีคือตัวที่แบบ fast redeploy นะ หรือตัวที่ Silver Ad แบบใช้ skill เสร็จออก นั่นแหละ พวกใช้ skill เสร็จออกใช้ skill เสร็จออกเนี่ยคือ อันเนี้ยคือดีมาก คือแบบ เหมาะเหมาะมาก เออ นั่นแหละ อย่าง summon งี้ก็ work เหมือนกัน แต่ที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ย คือ ดี พี Regeneration เพราะว่าเอฟเฟกของด่าน จะลดอัตราเร่งอัตรา Regen ดี พี ลงถึง Greatly อ่ะ Greatly นี่เยอะมากเลยนะ ประมาณ ครึ่งหนึ่งหรือ เจ็ดสิบห้านี่แหละ น่าจะครึ่งหนึ่ง Greatly Reduce เนี่ย Greatly Reduce นี่นั่นแหละทำให้คือต่อให้ทีมแม่งเทพเจ้าแต่ ดี พี ไม่พอวนตัวละครก็มีสิทธิ์แพ้ได้เหมือนกัน ก็ถ้าเตรียมใจมาแล้วว่าจะมาสู้กับมันเนี่ย ก็ขอให้เตรียมตัวเร่ง ดี พี ไว้เลย แต่คิดว่าผ่านง่ายไหมโอ้ย เห็น เห็นแก้วบวกตีไวอย่างนี้น่าจะ easy money อยู่อ่ะโอเค มีตัวสไนไหม ผมมีตีเวทแรงเนาะ ไอเทมก็ส่วนหนึ่ง เวทซอยเร็วบวกสี่สิบหน่วย แคตเตอร์ คอร์สลดลงเลือดเยอะ คอร์ไซส์สควอตไซส์ deploy limit deploy limit โอ้โห มีเบดแดน ไม่รู้จะไม่รู้จะ ไม่รู้จะชนะยังไงแล้วอ่ะ จริงๆก็อยากจะเลือก อีฟิต นะ แต่เลือกตัวนี้มาแล้ว ไม่เป็นไร อ่ะ โก้ ทฤษฎีมานาน บิดเบี้ยวในทุกด้าน ในทุกๆด้าน มีเสียงเมาส์ด้วยเหรอ มอน
総員気合を入れろ。
อ่ะ บางอย่างเล่นตามได้แต่บางอย่างก็ไม่ต้องเล่นตามก็ได้
戦闘準備だ。
I'm here to help. Hmm? I have to get serious now.
ถ้ายืนวงในอ่ะ จะโดนมันโจมตีได้นะ อันนี้ก็อันตราย
相手のターゲットは誰かな。
อันตรายมาก โอ้โห ทำไม ทำไมพี่เอาเบดแดนไปแล้ว ไม่เป็นไร ผมขอคิดก่อน
ターゲット、
งั้นเอา
ロックオン。
งั้นเอาอันนี้ไว้นี่ดีกว่า
信号は、いや悪い。
นี่ไงมาละ
どんな戦いになるかしらね。
หน้าตามจะเป็นเงี้ย
時間をかけるつもりはない。
เออเออ เออ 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 เออ
命令を。動き回るな。そうすればお互い。
Gather around me, guys.
เออ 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 แย่แล้ว อ่า เพราะอย่างนี้เราถึงต้องมีหมอสองตัว
これが戦場というものね。
เอาแทนที่จะหันลง
ごきげんよう。
いや悪いね。僕は別に信徒じゃないよ。
มาละ ไอตัวเลนบนขึ้นบันไดบนมาฝั่งซ้าย ตัวมาข้างล่างขึ้นบันไดลงบันไดล่างมาฝั่งขวา เอ้าโดนสตัน มัดล็อก มัดล็อก
プログラム、起動します。
มัดล็อก มัดล็อก โอเค
Serious now.
連綿たる山々となれ。
無駄だ。
プログラム、起動します。
เดี๋ยวรอมัน รอมันโผล่ตรงนี้ก่อน
プログラム、
เออเราน่า
起動します。
เราก็เล่นได้นี่นะ วางสไนตรงนี้แม่งเลย
オートキャリブレーション中よ。
เออมี damage นี่ว่า
問題ないよ。
จัดไปดิ
信号は安定。いつでも行けるよ。
อ่ะค้ำหน่อยนะเพื่อน โอเค นี่แหละ ไอ้ระหว่างนี้แหละคือปัญหาของเรา
Serious now.
เยี่ยม
問題ない。誰が先
外は危ないからね。
ได้บอกว่า
気をつけて行動しますね。先輩、温度
เอาไป
安定しています。
เอาเกาะน้อยสุด โดนซูมยิงหัวไปดิ เอ้ย แหลม nice เดี๋ยวรอมันโผล่ใกล้ๆก่อน ค่อยใช้
私の声に応える。
ええ。
ผมยังงงแล้วทำไมผมถึงทำแบบเมื่อกี้อ่ะ มันวาง มันก็เลยวางหลิงไม่ได้เนี่ย ซีลอดมันยิงอีก ถ้างั้นเอานี้ออก หันหันหันขวาดีกว่า
この時より秋だ。
信号は即戦即決。
โอเค จัดการเลยครับ
よくだよ。岩をよ。万物を一元に収めるは
มันมีเกาะกับกันเวทอยู่นะเลือดหมื่น
シャシャ楽々の境地にこそある。
ถ้ายืนใกล้ๆก็นั่นแหละโดน ความเสียหาย damage ลดลงแล้วก็โดน true damage เรื่อยๆด้วย เชลุงเอาหรอวะ ไม่ได้ละเออนี่ไงมาพอดีเลย
仰せのまあまあ、
จ้วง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 
かわいそうだね。どうしてそんなに全身血だらけなの？
อือหือแรง
ん？あんたそれ、隠れられてないよ。
ตบตบตบ ตุ๊กตาเพิ่มว่ะตุ๊กตาเพิ่มเรื่อยๆแต่ก็อย่านานเกินไป
おしとや敵を引き殺せ。奴らの肉をすりつぶせ。
ใช้เลย เรียบร้อยเออ เฟสสอง
ええ、落ち着いて。
気をつけて行動します。
โอ้กระตุกมาก
医療モード適用します。
หมดยังมานี่
先輩、温度安定しています。
เดี๋ยวมีโอ้โหมีบวกซอยไวนี่ ยิ้มได้
この家まで送ろうか？
อ่ะซูมยิง ปาก ปาก
階級の情が催されるね。私に京極を直除すれば
นั่นแหละทีม
官庁。
ทีมพร้อมอย่างนี้ ยังไงก็ easy money ถ้าเพื่อนๆมีตัวละครอื่นๆที่
わかった。
ดีกว่านี้แผนการดีกว่านี้ก็เอาไปปรับใช้กันได้ เพราะว่าที่เล่นทั้งหมดนี้ก็แค่แบบแนวทางเฉยๆ เดี๋ยวไอ้ตัวโกเลมมันจะมาละ
信号は誰が戦場で旗を武器にするんだよ。
เออเราเร่งให้ sniper ตีเร็วได้นี่หว่า ยิง
問題ないよ。
มันอยู่เออมันอยู่ที่ skill สองหรือ skill skill talent มั้ง แต่ไม่รู้ อี หนึ่งมันมีเปล่า
信号は安定。いつでも行けるよ。
仰せの敵を引き殺せ。
จ้วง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 
奴らの肉をすりつぶせ。
ん？あんたそれ、隠れられてないよ。
ほら、
อ่ะฮิว
しっかり。
summon ได้ ฮ่าโอเคจบจบละ ชนะแล้ว
信号は即戦即決。
เฉินไม่ได้ออกลงเลยอะ เฉินยืนล่างได้นี่หว่า
ここは私に任せろ。仰せのままに。
おしとやかな戦い方ともっとこちらちそいつらを逃がすな。
เฮ้ย นะ ชาปนกิจ ผ่าน ความยากอยู่ที่ ถ้า ดี พี น้อยอ่ะแพ้ โอเค skip นะ เพื่อไม่ให้เป็นการ spoil โอ้โห โอ้จริงๆเสียดายนะ เพราะว่า จะจะยืมน้อง จี จี มาเล่นไง แล้วลืม แล้วผมลืมเว้ยว่า เรายืมได้เฉพาะครั้งแรกที่ลงเท่านั้น โอเค สาม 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 ว้าว nice nice ได้ Spearhead โล่กับ supporter อ่ะ โล่กับ supporter แหละ แต่จะเลือก จี จี เวทมา คือมันยืมได้นะ แต่ว่า มันมันยืมได้เฉพาะ starter เท่านั้นไง แล้วอัวก็ไปลืมเว้ยว่าอัวไม่มี โอเค ขอบคุณมาก มานี้เลยฮะ เอา spot มาก่อน เผื่อโดน Survivalist Survivalist นี่ร้องกรี๊ด เออ ไอสัตว์ไงเล่า ไม่มีฮิวนี่มึง เฮ้ยเลยอะ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับ เอ่อคลิปสอนเล่นที่ว่าเนี่ยมันกำลังมันกำลังทำ กำลังทำอยู่ ไม่ทิ้งแน่นอน แต่ก็ถ้าเกิดว่าใน patch หน้านี้จะมีอันนี้ด้วยนะ ไม่ใช่ patch หน้า patch นู้น อีกสิบวันเข้าเดือนใหม่ เพิ่มอีกสิบห้าเวล ก็คือ patch นู้นนะครับ patch นู้นก็จะ เอ่อ โอ้โห แม่งลืม อะไรวะ แม่งลืม อ๋อ มันเออ มันจะมีจ่าย จ่ายหนึ่งเม็ดทองอ่ะ เพื่ออัพเวล อัพหนึ่งเวล ซึ่งไม่คุ้มมาก ถ้าจะให้คุ้มก็จ้างผมปั่นดีกว่า <laughs> โอเค ประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่านมาก แล้วมาเจอกันคลิป อ่า ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่า ไว้พบกันอีกที คลิปอื่นๆ คลิปหน้านะครับ ดูแลสุขภาพด้วย ปาลาสวัสดีครับ